สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนครับมาหาตำราเวทกันนะเดี๋ยวมาดูวิธีกันนะว่าตำราเวทนะครับมันใช้ทำอะไรได้บ้างแล้วก็หาจากไหนบ้างนะครับในตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปของช่องนี้แล้วกันนะครับ มาเรามาดูกันนะครับว่าตำราเวทมันจะทำอะไรนะ ก็ให้กดเข้ามาที่อ่าส่วนของ skill ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ครับมันอยู่ในช่อง Active นะครับพิเศษนะ ก็ skill บาง skill ครับมันต้องใช้ตำราเวทในการเรียนรู้ก่อนนะครับ ซึ่งตำราเวทก็จะเป็นสีๆไงนะ ในแต่ละตำรา skill ก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะเราต้องไปหาตำราเวทมาปลดล็อกก่อนนะ ซึ่งตำราเวทครับหาจากไหนบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมจะพาไปดูในส่วนของ เอ็น พี ซี พิเศษก่อนแล้วกันที่อยู่ในเมืองนี้นะครับเกมนี้เนาะ เอ็น พี ซี นะครับมีชื่อว่าแม่ค้าพเนจรนะครับมิวนะ นี่ครับเขาจะมีในส่วนของตำราเวทขายด้วยนะสีต่างๆเลยนะรวมไปถึงใบตำราเวทที่เป็นเศษกระดาษเศษหน้าต่างๆเนาะ เมื่อเรารวมเศษหน้ากระดาษครบสามสิบนะสามารถเป็นแลกเป็นเล่มในส่วนของอ่า สมุดนะครับ ตำราเวทได้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายเลยนะก็มาเลือกดูกันได้นะครับมันมีจำนวนจำกัดในการซื้อด้วยนะ อย่างที่บอกครับถ้าอ่า เรามีนะครับเศษหน้ากระดาษแล้วก็มาแลกเป็นเล่มได้เลยนะซึ่งเศษหน้ากระดาษเนี่ยมันก็จะได้จากการฟาร์มจากอะไรเนาะทำกิจกรรมต่างๆนะครับนอกจากไอ้พวก ตำราเวทแล้วนะครับเขาก็จะมีพวก แพ็กเกจใบรับรองน้องแอนขายด้วยนะครับอันนี้จะใช้ไดอาซื้อนะหนึ่งร้อยไดอานะครับก็จำกัดจำนวนซื้อได้หนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับมันก็จะมีตำราเวทนะครับ ที่เป็นสีม่วงนะอันนี้ก็ไว้ใช้เรียนรู้นะครับ ในส่วนของ skill ระดับเลเวลห้าถึงเลเวลเจ็ดนะฮะตำรา Dark Balloon สองนะ ระดับสองดาวนะครับ ก็ใช้สามสิบหน้ากระดาษตำราเวทในการ มา craft ได้นะอันนี้จะเป็นสาย dark นะครับธาตุความมืด รวมถึง item อื่นๆด้วยนะสำหรับแม่ค้าพเนจรแม่ค้าพเนจรเนี่ยจะมี ระยะเวลาด้วยนะเนี่ยนับถอยหลังแล้วของผมเหลือสองนาทีแล้วเขาก็จะหายไปนะ อันไหนที่ซื้อครับเป็นทองได้ก็มาซื้อไปก่อนนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกวัตถุดิบทำอาหารนะครับ อ่าเขาจะมีไอเทมพิเศษนะครับ อันนี้เป็นปริศนานะครับตัวต่อนะไตโตรนะครับก็มาซื้อได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำราเวทเหมือนกันจะเป็นของธาตุไม้สามดาวนะครับ ก็ดูแล้วกันว่า skill ไหนมันใช้เล่มไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือจะซื้อเป็นหน้ากระดาษก็ได้นะไอ้ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะมาหาตำราได้นะฮะ อันนี้จะเป็นพวกวัตถุดิบทำอาหาร นะครับ จุดที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่าไปฟาร์มนะครับใน Chaos Field นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไปตีมอนที่ Chaos Field เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะมีตำราเวท drop ด้วยนะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะ ในส่วนของตำราเวทเนี่ยเราก็สามารถที่จะ กดเข้าไปดูได้นะครับใน monster ได้เลยนะครับว่าตัวไหนมัน drop อะไรนะครับ มีทุกธาตุเลยนะ มีทั้งตำราเวทนะครับเป็นเล่มนะมีทั้งเป็นใบนะครับ เอาไป craft อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับเรากดที่มอนดูได้นะครับว่าตัวไหนมัน drop นะเราก็ไปตีเฉพาะตัวนั้นก็ได้นะครับ เนี่ยกดไล่เปิดดูนะฮะส่วนใหญ่มันจะอยู่สำหรับ ตัว ที่เป็นตัวเลเวลเยอะๆนี่ครับอย่างเงี้ย เลเวลสามสิบหกชั้นที่หนึ่งเนี่ย จะ drop เป็นเล่มมานะแต่ว่าจะได้ยากนิดนึงนะฮะ ก็มาลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถหาตำราเวทได้นะ ก็แนะนำนะครับให้มาตีทุกวันนะครับ ก็จะมีโอกาสได้รับในส่วนของตำราเวทแล้วก็เศษกระดาษตำราเวทด้วยนะ ลองมาทำกันดูนะยังไงก็ทุกคนก็มาเก็บ เลเวลที่ Chaos Field อยู่แล้วเนาะ ก็ใช้โอกาสนี้แหละครับในการฟาร์มมาเลยนะฮะ โอเคนอกจากวิธี ตีมอน drop ของที่ Chaos Field แล้วนะครับก็มีวิธีที่สามนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ร้านค้านะ เราสามารถใช้ในส่วนของอ่าตรานะครับควบคุมอำนาจนะครับ อันที่สามนะ ตราควบคุมอำนาจเนี่ย มันจะเป็นแต้มที่ใช้ในการแลกในส่วนของตำราเวทได้นะครับ นี่ตำราเวทตัวนี้ครับ ก็สามารถเอาไปใช้ในการปลด skill ได้นะครับ ใช้ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบนะฮะ ถ้าเป็นสีสีเทานะสีทองจะห้าร้อยนะครับ ถามว่าแต้มตำไอตราควบคุมอำนาจได้จากไหนนะก็จากการลง boss field นะครับ สัปดาห์หนึ่งจะแลกได้สามเล่มนะฮะก็ไปลองทำกันดูนะครับ นี่ครับมีหลายเล่มเลยนะครับไปลองดู ถามว่า บอส field นะครับคืออะไรนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เคยลงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ ก็ผมพาไปดูนะฮะ บอส field ครับเราลงได้วันละสี่เวลานะครับเดี๋ยวพาไปดูนะกดออกไปก่อนนะครับ มันจะได้เหรียญจากตรงนี้นะ แล้วก็ รวบรวมมาแล้วก็มาแลกได้ นี่ครับเข้ามาที่ ในส่วนของท้าทายนะครับข้างล่างบอส field นะฮะ เนี่ยแล้วก็มาตีบอสตรงนี้นะ ในหนึ่งวันเนี่ยมันจะตีได้สี่ครั้งนะครับ ตามระยะเวลาเลยนะฮะ มันก็จะ drop นะครับ ตราผู้ควบคุมอำนาจมาแล้วก็ใช้แลกเมื่อกี้ได้นะครับต่อมานะครับวิธีที่สี่นะครับก็จะเป็นการลงเขตแดนมิตินะฮะ ก็ให้เราลงไปตีบอสที่เขตแดนมิตินะครับ ในส่วนของบอสตัวนี้เนี่ยก็ จะ drop ตำราเวทด้วยนะฮะ แล้วก็จะ drop นะครับที่เป็นลูกแก้วสีเขียวนะฮะ เราสามารถใช้ลูกแก้วสีเขียวเนี่ย ไปแลกตำราเวทที่ร้านค้าได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรากดไปที่ร้านค้าได้นะ ร้านค้าเขตแดนมิตินะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะเด้งหน้าต่าง แลกตำราเวทมานะครับ สองอย่างเลยเห็นไหมฮะ ก็ใช้แลกได้นะครับ ก็ลองมาทำกันดูนะ สู้ได้ไม่ยากครับง่ายๆนะ ใช้ ยี่สิบ กับ หนึ่งร้อย นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถที่จะหาตำราเวทได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ถัดไปนะฮะ ก็ไปดูวิธีที่ห้ากันบ้างดีกว่านะครับ วิธีที่ห้าเนี่ย หลายๆคนอาจจะเคยไปเจอมาแล้วนะ ก็เป็นการสุ่มนะครับ ที่หม้อปีศาจนะครับ มาจิวนะ อันนี้มันเป็นโอกาสนะครับ มันไม่ใช่ว่าได้ตลอดนะครับ บางครั้งมันจะมีไอเทมนะครับ ที่มาจิวนะครับ มาให้แลกนะ วิธีทำก็คือเราต้องมาทำการปลดตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันเต็มหลอดนะครับ เราจะมีมาจิวออกมา แล้วก็ใช้คุมปองเนี่ย ตั๋วหม้อเนี่ย ในการสุ่มอีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราโชคดีนะครับ มันก็จะเจอในส่วนของตำราเวทมาให้เราแลกนะ ก็ต้องลองกันดูอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นวิธีสุ่มนะ อ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ